คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ๊สวย Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าของ BETFLIXONE นะคะ มากับเกมที่โปรดปรานของจักรพรรดิ ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เจ๊ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
Okay.
มาจ้ะ มาปรับ bet กันก่อนเลย เออ เพิ่ม bet กันไปก่อนเลยนะ ไปหมุนไปเลยจ้ะ มาดูนะคะว่า scatter จะเข้าหรือเปล่าเกมนี้ เออ จะเข้าง่ายหรือจะเข้ายากก็มาลุ้นกันอีกทีนะจ๊ะ เออ หมุนไปดิ โอ้โห โผล่มาอยู่ตัวหนึ่งนะ เออ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย อุ้ย มาดิ โอ้โห พูดยังไม่ทันขาดคำมาเลยว่ะ scatter ของเรา เออ หมุนไปกี่ทีวะ สี่ห้าทีเนาะ เออ scatter ก็มาเลยว่ะ ไปไปที่สิบการหมุนไปเลยจ้า โอ้โห ไวจัดไวจัด มาดี มาดี ได้อะไรเอ่ย ได้อะไรเอ่ย ขอ ขอตัวสีเขียว อื้อหือ ไม่ได้นะ ดอกแรกก็พลาดไปเลยจ้ะ ดอกสอง หมุนสอง หมุนสอง เออ สวย ดอกนี้สวยโอ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่องเลย เอาเรื่องเลย ขออีก ขออีก ขอตัวนี้อีก ขอ อื้อหือ ตะเลิดไป ไม่เป็นไร ยังดีได้ตัวสีฟ้าดีกว่าไม่ได้นะจ๊ะ ไปต่อจ้ะ ไปต่อจาก โอ้โห ตะเลิด โอ้ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ คนละคนกันนะจ๊ะ เออ เจ๊ก็ลุ้นไม่ดูลืมหูลืมตาเลย อุ้ย ได้ตัวสีเขียวมา เออ ก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ไปเหลืออีกสี่หมุนเหลืออีกสี่หมุน โอ้โห ขอตัวนี้ดิ ขอผู้หญิงคนนี้ ขอผู้หญิงคน อือหือ สวย รางวัลก้อนโตมา โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่องเลยอุ้ย รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ไปเลยจ้า ปังไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ เออเฮ้อ โคตรสุดอะโคตรสุดอะเออ กำไรเน้นๆนะจังหวะนี้กำไรเน้นๆ เออ มาอีกดอก มาอีกดอก สวยจัด สวยจัด ไปดิ เหลืออีกสองหมุนนะ ไปดิ ไปดิ โอ้โห ตะเลิดนะ ตะเลิดนะ ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไร ยังมีให้ลุ้นอยู่ อื้อหือ ตะเลิดอีกแล้ว ตะเลิดอีกแล้ว หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้าย ขอเถอะ ขอเถอะ หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้าย เออ ได้ตัวสีเขียวก็ยังดีว่ะ ดีกว่าไม่ได้เนาะ เออ มาดูรางวัลรวมกัน เท่าไหร่เอ่ย โอ้ บอกเลยค่ะว่าคลิปนี้คุ้มไม่ไหวแล้ว ปังไม่ไหวแล้ว เออ สุดจัดประหลัดบอกไปเลยอ่ะ อืม โคตรสุดอ่ะ เออ แค่นี้ก็คุ้มแล้วเนาะทุกคน โอ้ย วันนี้เจหมานแล้วอ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าเนาะทุกคน ไม่ต่อแล้วนะจ๊ะ เออ สำหรับใครที่อยากสนุกแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืม BETFLIXONE นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย